สวัสดีค่ะ มีน้องหลายคนนะคะถามมาเกี่ยวกับ English Test ของสายการบินนะคะ Top 3 ของสายแขกนะคะ ที่พี่มองว่า English Test น่ะยากมากที่สุด พี่ขอยกให้สายการบินเอทิฮัดค่ะ สายการบินเอทิฮัดนะคะ English Test ของเขาค่อนข้างยาก มีทั้งการฟังนะคะ แล้วก็มีการ grammar vocab แล้วก็การอ่าน ซึ่งมีหลาย passage มาก ๆ เลย แต่ว่าข้อดีของสายการบินเอทิฮัดอะค่ะ คือเขาสามารถให้เรากลับมาทำที่บ้านได้ English Test นะคะ แต่ว่าแล้วก็ไม่จำกัดเวลาค่ะ หมายความว่าถ้าน้องจะใช้เวลากับข้อนั้นๆ แบบนาน 10-15 นาทีในการคิดอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะคะอันนี้คือแบบ unlimited ไม่จำกัดเวลานะคะ นักเรียนพี่บางคนนะคะ ใช้เวลา 3 ชั่วโมงในการทำข้อสอบของ Etihad Airways นะคะ ก็คือค่อนข้างนานเลย ส่วนอีก 2 สายการบินนะคะ นั่นก็คือ Emirates กับ Qatar นะคะ ของ Emirates เนี่ยการอ่านของเขาค่อนข้างยากนะคะเมื่อก่อนแต่ตอนนี้ง่ายง่ายลงมานิดนึงแล้วพี่มองว่าของ Emirates นะยากที่สุดก็คือจะเป็นเรื่องของคำศัพท์หรือ vocab นะคะ ซึ่ง vocab ของเขาอะจะเป็น vocab แบบชั้นสูงนิดนึง หรือมีศัพท์แอร์อยู่ในนั้นค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็รูปแบบในการทำข้อสอบของ Emirates ก็คือหลังจากที่เราผ่าน Group Discussion 2 แล้ว เราจะได้ทำข้อสอบ English Test ในมือถือนะคะ โดยจับเวลา 30 ข้อ 30 นาทีเนาะไม่สามารถถ้ากดทำแล้วไม่สามารถย้อนกลับไปทำอีกได้นะคะ ส่วนข้อสอบของ English Test ของสายการบิน Qatar Airways นะคะจะเป็นรูปแบบของกระดาษเนาะอารมณ์เหมือนทำข้อสอบที่โรงเรียนอะ่ะก็จะมีกระดาษมาให้แล้วก็นั่งทำข้อสอบเลยนะคะในส่วนข้อสอบของกาตาร์นะคะรู้สึกจะมี 25 ข้อเนาะ 25 ข้อมีการอ่านประมาณ 2 เรื่องนะคะ ซึ่งการอ่านของกาตาร์เนี่ยค่อนข้าง passage อะค่อนข้างยาก แต่ว่า choice ยังไม่ยากมากนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นvocab กับ conversation ซึ่ง conversation ง่ายมากๆ นักเรียนส่วนใหญ่ก็จะผ่านตรง conversation แต่ที่ไม่ผ่านกันส่วนใหญ่ก็จะไม่ผ่านกันตรง reading passage ด้านหน้านะคะ ดังนั้นเนี่ยทั้ง 3 สายการบินนะคะ ก็จะมี English Test เป็นของตัวเอง เลยทำให้น้องคนไหนที่อยากจะสมัครแอร์สายแขก ก็ไม่จำเป็นต้องใช้คะแนน TOEIC นะคะ ไม่ต้องสอบ TOEIC แต่ว่าน้องก็จะต้องทำข้อสอบของสายการบินผ่าน เพราะเขาจะมีข้อสอบ English Test มาวัดน้องเลยที่งานนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าน้องคนไหนกังวลเรื่อง English Test อะก็ควรที่จะฝึกคำศัพท์ศัพท์แอร์ไปนะคะ หรือถ้าสนใจในคอร์สเรียนของเรานะคะ เรามีmock up จำลองข้อสอบให้น้องๆทำนะคะ ซึ่งหลายๆข้อเป็นข้อสอบจริงของสายการบิน มาดูกันนะคะที่คอร์สติวสัมภาษณ์แอร์กับ Air Khaek ค่ะ